จิตกรออนแอร์
การเลือกตั้งรอบหน้า พื้นที่ภาคใต้ทั้งหมด จะเป็นสมรภูมิเดือด ของ พรรคใดก็ไม่รู้ที่ลุงตู่จะอยู่ด้วย บวกประชาธิปัตย์บวกภูมิใจไทย และเพื่อไทยในบางพื้นที่ กับพรรคที่จะไปเก็บคะแนนเพื่อเอาเข้าสู่บัญชีรายชื่อ อย่างเช่นพรรคกล้าพรรคก้าวไกล รอบนี้พรรคกล้า ก็ชนะพรรคก้าวไกล ทั้ง ที่สงขลา แล้วก็ที่ ชุมพรถ้าจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นดูกันครับ การเมืองในวันข้างหน้า เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นหลังเลือกตั้งซ่อม ผมคิดว่าความสัมพันธ์ในพรรคร่วมรัฐบาลที่หลายคนกังวลว่ามันจะแตกโพละเนี่ย ไม่แตกครับ เพราะพลังประชารัฐขณะนี้ ทิ้งลุงตู่โดยสิ้นเชิงไม่ได้ จะกลายเป็นหมาหัวเน่า ในสายตาประชาชนทันที ธรรมนัสจะ เฟสตัวเองลงจากพื้นที่ข่าวไประยะหนึ่ง ลุงป้อมจะทำงานในเชิง แจกโฉนดที่ดิน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชามากขึ้น เพื่อ ชำระตัว พลเอกประยุทธ์จะมาอิงกับประชาธิปัตย์และภูมิใจไทย มากขึ้น ในการช่วยกันนำพา ประชาชน ออกจากโรคระบาด ไปสู่เศรษฐกิจ ซึ่งขณะนี้ ปัญหาของพลเอกประยุทธ์ คือของแพง ซึ่งมันก็คาบเกี่ยวไปที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กับกระทรวงพาณิชย์ของประชาธิปัตย์ด้วย ประชาธิปัตย์เล่นบทรักประยุทธ์ ไว้ที่ชุมพร นะฮะ เขาแยกระหว่างพลังประชารัฐกับประยุทธ์ชัดเจน เพราะฉะนั้นการทำงานในพรรคร่วมรัฐบาล ไปต่อได้ครับ เพราะประชาธิปัตย์ไม่ได้กินแหนงแคลงใจกับพลเอกประยุทธ์ แต่กินแหนงแคลงใจกับ ลูกหาบของพลเอกประวิตรและธรรมนัส ที่ไปเหยียบตีนกันในพื้นที่ ซึ่งไม่เป็นไรไง ในคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นั่งหัวโต๊ะ และมีแรงหนุนเป็นจุรินทร์เป็นอนุทินเป็นวราวุฒิศิลปะอาชา แล้วก็รัฐมนตรีอย่างสุชาติชมกลิ่น รวมไปถึงรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพลังงาน ในโควต้าของพลเอกประยุทธ์ด้วย ดังนั้นความเป็นฝ่ายบริหารพลเอกประยุทธ์ยังมั่นคงครับ แต่กฎหมายที่จะผ่านสภานี่สิ จะเป็นปัญหา การเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติของฝ่ายค้านที่กำลังจะยื่นและขอเปิดนี่สิ ที่จะเป็นปัญหา เพราะว่าใครจะเป็นองครักษ์พิทักษ์ประยุทธ์ล่ะ ฝ่ายค้านต้องการเปิดแผลและขยี้ปัญหา ซึ่งขณะนี้มันแน่นอกประชาชนอยู่ คือของแพง รายได้ต่ำรายจ่ายสูง นี่ ฝ่ายค้านสบโอกาสเตรียมขยี้ เราจึงเห็นว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารีบเร่ง จะนำเรื่องนี้ เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ให้เร็วที่สุด โดยนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมติดตามสถานการณ์สินค้าราคาแพงด้วยความห่วงใย แม้จะเข้าใจดีว่าการปรับราคาสินค้าเป็นไปตามกลไกตลาดเนื่องจากที่ผ่านมาราคาสินค้าต้นทุนหลายตัวเพิ่มขึ้นทั้งราคาพลังงานอาหารสัตว์รวมไปถึงสินค้าบางประเภทเช่นเนื้อสัตว์ไก่หมูที่มีปริมาณในระบบลดลง ขณะที่ความต้องการบริโภคยังคงเท่าเดิมหรือสูงขึ้น ปลายเดือนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนทำให้ปริมาณความต้องการเนื้อสัตว์หมูไก่เป็ดและผลไม้รวมทั้งสินค้าต่างๆเพิ่มมากขึ้น อาจกระทบราคาจำหน่ายที่แพงขึ้นเป็นการชั่วคราวด้วย ทั้งนี้นายกรัฐมนตรี จะได้นำประเด็นสินค้าราคาแพงเข้าหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ในวันอังคาร เพื่อให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมกันพิจารณามาตรการเร่งด่วนในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยไม่ให้กระทบกลไกตลาดเพิ่มเติมจากหลายมาตรการที่กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงพลังงานได้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้แล้ว ธนกรยังบอกต่อไปว่ากระทรวงพลังงานกับกระทรวงพาณิชย์ ได้รับข้อสั่งการจากนายกรัฐมนตรี ในการกำหนดมาตรการดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพประจำวัน โดยคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.มีมติตรึงราคาก๊าซหุงต้ม LPG ต่ออีก2เดือนอยู่ที่ราคา318บาทต่อถังขนาด15กิโลกรัม ไปจนถึงวันที่31มีนาคมจากเดิมที่จะจบสิ้นเดือนนี้ครับ ปตท.ลดราคาก๊าซ LPG แก่ผู้มีรายได้น้อยที่เป็นร้านค้าหาบเร่แผงลอยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่ 31 มีนาคม อีกทั้งให้คงราคาขายปลีกก๊าซ NGV ที่ 15.59 บาทต่อกิโลกรัม และคงราคาขายปลีกก๊าซ NGV โครงการ NGV เพื่อลมหายใจเดียวกันให้แก่ผู้ขับขี่รถแท็กซี่ในกรุงเทพและปริมณฑลที่ 13.62 บาท ต่อกิโลกรัม ตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์จนถึง 15 มีนาคม ส่วนกระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศห้ามส่งออกสุกรมีชีวิตนอกไปนอกราชอาณาจักรทุกกรณี มีผลบังคับตั้งแต่ 7 มกราคมที่ผ่านมาต่อเนื่องไปเป็นเวลา 3 เดือน กรมการค้าภายในยังได้หารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดราคาจำหน่ายไก่มีชีวิตหน้าฟาร์มและราคาจำหน่ายปลีกชิ้นส่วนไก่สดเป็นระยะเวลา 6 เดือนสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนปีนี้และตรึงราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มที่ 2.90 บาท ไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ขณะเดียวกันกรมปศุสัตว์ยังรับข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีในการแก้ปัญหาราคาหมูแพงซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากราคาต้นทุนอาหารสัตว์ที่เป็นต้นทุนหลักในการเลี้ยงหมูเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งขณะนี้ สำนักงานพัฒนาอาหารสัตว์ได้เร่งศึกษาสูตรผลิตอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุนให้แก่เกษตรกรเจ้าของฟาร์ม ส่วนราคาสินค้าแพงส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ ธนกรวังบุญคงชนะบอกว่ารัฐบาลพร้อมจะเข้าไปดูแลแก้ปัญหาโดยตรึงราคาสินค้าบางส่วนไว้ เพื่อให้กระทบกับประชาชนน้อยที่สุด อย่างไรก็ตามอัตราเงินเฟ้อของไทยในปีนี้ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่กำหนดคือ 1-3% นายกสั่งการเร่งมาตรการลดภาระประชาชนกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศกระทรวงการคลังประชุมด่วนเดินหน้าคนละครึ่งเฟส 4 เร็วขึ้นเปิดลงทะเบียน 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับและเริ่มใช้จ่ายได้ 21 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จากเดิมที่กำหนดไว้ว่าจะไปเริ่มเอาเดือนมีนาเมษายน ทั้งนี้ก็เพื่อจะช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนและเติมเม็ดเงินในระบบ นอกจากนี้รัฐบาลยังมีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการคู่ขนานจึงอยากขอความร่วมมือผู้ประกอบการลดการผลักภาระต้นทุนไปยังผู้บริโภคซึ่งอาจจะสร้างผลกระทบต่อภาพรวมในกำลังซื้อของคนในประเทศก็ได้นะครับ เฉพาะปัญหาหมูแพง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าขณะนี้ได้มีการสำรวจแล้วว่าปัญหามันมีอย่างไรหนึ่งก็คือมันมีปริมาณเพียงพอหรือไม่เมื่อไม่เพียงพอจะจัดหาเพิ่มได้จากที่ไหนเช่นหมูถ้าจำเป็นก็ต้องนำเข้าและระงับการส่งออกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปผลิตลูกหมูออกมาส่งเสริมผู้ค้ารายย่อย วันนี้ก็ต้องไปสำรวจอีกว่าหมูที่เก็บไว้ในสต็อกมีการแช่แข็งไว้เท่าไหร่ที่รอการส่งออกก็ต้องระงับการส่งออกทั้งหมดเพื่อให้หมูมีปริมาณเพียงพอต่อการใช้ในประเทศต้องแก้ปัญหากันแบบนี้ นายกบอกหมูตายก็สร้างหมูใหม่ขึ้นมาเพาะพันธุ์ใหม่ขึ้นมาให้เพียงพอปัญหาสำคัญที่สุดคือการแพร่ระบาดในครั้งนี้มีการแพร่ระบาดในบางพื้นที่และเป็นจุดๆไปไม่ได้แพร่ระบาดทั่วประเทศขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วยและการตายมีประมาณไม่ถึง 20% แต่ทำไมหมูจึงขาดแสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในกระบวนการมีคนไปทำอะไรหรือเปล่าอีกทั้งหลายๆอย่างก็พยายามขึ้นราคาตามขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผลที่สมควรผมจึงได้สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบและถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ให้ร้องเรียนมาอย่างสบค ฟังเสียงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่พูดเรื่องนี้กันครับ
การปัญหาเฉพาะหน้าก็ต้องไปตอนนี้ก็สำรวจแล้วนะให้สำรวจตั้งแต่ต้นทางมาว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนยังไงปัญหามันอยู่ที่หนึ่งคือปริมาณเพียงพอหรือไม่ นะเมื่อไม่เพียงพอจะจัดหาได้เพิ่มเติมจากที่ไหนนะ เช่นที่หมูเนี่ยมันมีความจำเป็นก็ต้องนำเข้า นะครับการส่งออกใช่ไหมเล่าอันเดียวกันก็ต้องไปผลิตลูกหมูออกมาไปส่งเสริมผู้ค้าหมูรายย่อยใช่ไหม วันนี้ต้องไปสำรวจอีกว่ามีหมูที่เก็บไว้ในสต็อกหมูแช่แข็งไว้เท่าไหร่ นะที่รอการส่งออกก็ต้องระงับการส่งออกทั้งหมดเพื่อให้ปริมาณหมูที่เพียงพอกับการใช้ในประเทศก็ต้องไปหาอย่างนี้ละมั้งใช่ไหม หมูมันตายก็ต้องสร้างหมูใหม่ขึ้นมาเพาะพันธุ์หมูขึ้นมาให้มันเพียงพอ ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือว่าการแพร่ระบาดครั้งนี้มันก็แพร่ระบาดเป็นจุดๆเป็นพื้นที่ไป นะมันไม่ได้ทั่วประเทศนะเพราะนั้นก็ให้เข้าใจตรงนี้ด้วย เข้าใจไหมมันเป็นพื้นที่ แล้วตายมันก็จำนวนประมาณสักไปถึง 20% น่ะ แต่ทำไมหมูมันถึงขาด นั่นแสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการมันมีคนไป ทำอะไรหรือเปล่าแล้วหลายอย่างก็พยายามที่จะขึ้นราคาตามมา โดยไม่มีเหตุผลที่สมควร นี่ผมก็สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ แล้วถ้ามันเกินความถ้ามันไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ร้องเรียนร้องสคบมาดิก็จะขึ้นราคาแล้วมันมีเหตุผลสมควรเขาคงไม่มีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นแต่อย่าให้ประชาชนเดือดร้อนมากกันแล้วกัน นะต้องไปคำนวณต้นทุนมา ไม่ใช่ น้ำมันขึ้นบาทนึง สมมุติอะไรขึ้นบาทเดียวไอ้นี่ไปขึ้น5 บาทมาอย่างเงี้ยเอาอะไรเหตุผลอะไรมาขึ้น5 บาท ผมไม่เข้าใจ อย่าเห็นแก่ตัวกันเวลานี้นะ
อย่าเห็นแก่ตัวกันเวลานี้นะ โกรธแล้วนะ <laughs> ปัญหาเฉพาะหน้าของรัฐบาลขณะนี้นะครับ 1. ของแพง กระทบต่อความรู้สึกคน และมันจะถูกตีฟองให้ฟอดไปในใจคนเลยว่าของแพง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  คนซึ่งเป็นทุกข์อยู่แล้ว คนซึ่งตกงานบางส่วนรายได้ลดลงบางส่วนและใช้ชีวิตยากลำบาก การกระตุกให้ทุกข์กว่าเดิมเนี่ยมันง่าย และของมันก็แพงจริงๆนี่คือด่านแรกที่พลเอกประยุทธ์จะต้องฝ่าให้ได้ ด่านถัดมาดูจะเบาหน่อยก็คือเรื่องโรคระบาดเพราะเจ้าโอมิครอนติดง่ายกระจายเร็วก็จริงแต่ว่าฤทธิเดชไม่มาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ดูท่าทาง จะเบาใจลงมาบ้างนะครับ อันที่สามคือเรื่องทางการเมือง เมื่อฝ่ายค้านยื่นอภิปรายเป็นการทั่วไปโดยไม่ลงมติ พลเอกประยุทธ์จะถูกข่มขืนกลางสภาซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่รู้ว่าใครจะเป็นองครักษ์ เพราะธรรมนัสคงไม่ลุกขึ้นมาเป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ ก็จะเหลือแค่ไพบูลย์นิติตะวัน สุชาติชมกลิ่นชัยวุฒนาคมานุสรณ์ อะไรทำนองนี้ ซึ่งก็ไม่ใช่นักโต้วาทีฝีปากเอก พลเอกประยุทธ์จะบอบช้ำพอสมควร เพราะพวกเขาจะต้องเอาเรื่องของแพงไปบดขยี้ โดยที่พลเอกประยุทธ์แทบไม่มีองครักษ์ปกป้อง นี่คือระยะอันใกล้ ในสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จะต้องเจอ แต่สิ่งที่คนไทยต้องห่วงคือห่วงประชาชน ด้วยกันครับ ว่าเขาจะฝ่าด่าน วิกฤตรายได้ต่ำรายจ่ายสูงไปได้อย่างไร ต้องช่วยกันคิด ต้องพินิจพิจารณาในส่วนของตัวเองและจัดการในส่วนที่ตัวเองจัดการได้ก่อน ส่วนที่เหลือก็ส่งเสียงออกมา แล้วฝ่ายค้านก็คงจะหยิบไปขยายผลบทขยี้พลเอกประยุทธ์อย่างหนักหน่วงแล้วครับ
จิตรกรออนแอร์